สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางเรานะครับก็จะหาทิปแล้วก็เทคนิคนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อช่วยให้ท่านนะครับได้ นำไปใช้นะครับในการทำงานในการเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ สร้าง Screen saver นะครับ เพื่อถนอมหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรากันนะครับ ปกติแล้วถ้าเรา ไม่ได้ใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเปิดทิ้งค้างไว้นะครับนะ จอภาพก็จะเริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันจะถูกใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมหนึ่งเขาเรียกว่าโปรแกรม Screen Saver นะครับ เอาไว้ ช่วยนะครับ ช่วยถนอมหน้าจอนะครับ มีวิธีการทำไงนะครับ ก็ ให้ท่าน ไปทำกันเลยนะครับ ให้ท่านคลิกขวานะครับ บริเวณว่างๆตรงเดสก์ท็อปของท่านนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Personalize นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนในการปรับแต่ง Windows ของเรานะครับ มันจะมีเมนูอยู่ ตรงนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ Screen Saver นะครับ อยู่ Screen Saver นะครับ ก็ให้ท่านคลิกเข้าไปนะครับ ตรง Screen Saver ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตรงส่วนที่เราใช้ในการเซตค่านะครับ Screen Saver ของเรานะครับ ตอนนี้ของผมก็จะเป็น null นะครับ คือไม่มี Screen Saver นะครับ แต่หากเราต้องการที่จะให้มันมี Screen Saver เข้ามานะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัวนี้นะครับ เช่น ผมเอาเป็น 3D Text นะครับ เวลาหน้าจอเรานะครับ ถูกพักการใช้งานนะครับ มันก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ใส่เวลาได้ด้วยนะครับ ว่าให้ไม่ได้ใช้หน้าจอกี่ นาทีนะครับ มันก็จะขึ้น Screen Saver ให้นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับอันนี้เป็น 3D Text นะครับ หรือจะเป็น Bubble ก็ได้นะครับนะเป็นฟองน้ำนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำขึ้นแบบนี้นะครับ ลอยไปลอยมา ตัวนี้ก็ตั้งเวลาได้นะครับนะให้นาน ช้าขนาดไหนให้ขึ้น Screen Saver รักษาหน้าจอนะครับ หรือใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับนี่ก็ได้ก็จะมีหลายหลายอันให้เลือกนะครับ ลองตัวนี้สินะครับ เนี่ยก็เป็น วิธีการถนอมหน้าจอนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาตัวไหนในเนี้ยนะครับนะผมเอาเป็น 3D Text ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเซตค่าได้นะครับ ค่าได้ ลอง setting ดูนะครับ จะให้ พิมพ์คำว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ให้มันลอยนะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จก็โอเคนะครับ เมื่อเสร็จว่าเอาตามนี้นะครับมีละ Screen saver นะครับก็โอเคนะครับ แล้วก็ปิดออกไปนะครับ ทีนี้ก็ทิ้งหน้าจอไว้ 30 นาทีนะครับนะครับเครื่องไม่ได้ใช้นะครับไม่มีคนมาขยับเมาส์นะครับ เครื่อง ก็จะมี Screen saver ขึ้นมานะครับถนอมหน้าจอให้ท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนำมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการ ตั้งค่า Screen saver นะครับเพื่อช่วยในการถนอมหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์กันนะครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ